สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้เซาเจวแบบสิหาเฮ็ดหยังกินนั่นแหละอยากกินข้าวว่ะแต่ว่าเผอิญเฮาอะแนมมาเห็นข้างๆพี่น้องแนว เฮ็ดพี่น้องเซาเจวเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละจ้ะเห็นไว้ตอนเซาเจวเห็นไว้ประมาณตอนแลงเมื่อวานนี่จ้ะมันออกกำลังแบบดอกน้อยๆอยู่มื้อนี้นาสิแบบพอดีเก็บนาสิพอดีเก็บตอนเที่ยงแต่ว่าอันนี้รู้สึกแบบ มันสิแก่เกินไปเนาะ อันก็น่าสิแบบพอดีแหละจ้ะ ถ้าหาเห็ดอยากกินเห็ดแต่ก็คงแบบเข้าป่าเข้าดงพี่น้องเพื่อไปหาเห็ด แต่สาวเจี๊ยบบ่ต้องเข้าป่าพี่น้อง มาดึงเพื่อนเราเลย <laughs> ว่าเฮามาหาเดี๋ยวเฮามาเก็บเห็ดไปเฮ็ดแกงกินดีกว่าจ้ะ พอดีเฮาเป็นอาหารตอนแลงเฮาพอดีจ้ะพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่น้องก่อนอื่นเดี๋ยวเฮามา โอ้ พี่น้องเฮ็ดเฮาเก็บตั้งแต่เมื่อวานนะพุ่นนะจ้ะ เพิ่งได้มาเฮ็ดกินมื้อนี้ กว่าจะได้เฮ็ดกินเนาะจ้ะ มาเก็บไว้เมื่อว่าอ่านญาติว่าตอนแรกว่าสิเฮ็ดกินแหละแต่ว่าเฮามี เฮากินอย่างอื่นไปเนาะก็เลยแบบแล้วซะ ถ้าสิปาค่าค้อนก็ย้านว่ามันแก่ก่อนเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อเดียวมันก็แก่แล้วเฮาเห็นไว้ก็ยังน้อยๆบัดตื่นมาอีกมื้อหนึ่งบัดแก่แล้วเนาะเฮาสิปาไว้คาค้อนก็สิบ่ได้เฮาเลยเก็บไว้ซะ เลยได้เพิ่งได้มาเฮ็ดกินตอนนี้แหละจ้ะ สีเหลืองบ่ค่อยนั่นแล้ว ยังกินได้อยู่จ้ะล่ะ เฮาเก็บไว้เมื่อวานนี้เอง เดี๋ยวก่อนเดินเฮาก็มาตัดตีนมันออกก่อนนะจ๊ะ เอาแต่ดอกมันนี่แหละ ก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่งจ้ะ ตีนมันเอาถิ่มนะจ๊ะเอาแต่ดอกมันอย่างเดียว แกงเห็ดนี่พ่อแม่พี่น้องอาจจะแบบใส่หยังแหน่เป็นผักน่ะเจ้าเจียวก็อยู่หน้าแกงรอบมันเฮาใส่เฮาใส่ยอดผักบวบจ้ะแต่ว่าเฮาบ่มียอดผักบวบนะอยู่เฮือนเฮาก็เลยว่าสิใส่ ยอดมะระจ้ะเดี๋ยวเฮาเอานั้นตัดตีนมันออกเรียบร้อยแล้วค่อยเอาไปเก็บผัก กิน ผักใส่มาเนาะจ้ะอันนี้บ้านซาเจียวเอิ้นว่า เห็ดบดเด้อจ้ะ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นว่าเห็ดหยังจะแบบนี้ เอิ้นแบบคือบ้านซาเจียวอยู่บ่ เรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นเราสิดังไฟไว้ก่อนเนาะจ้ะก่อนเราสิไปเก็บผัก เอาหม้อออกก่อนเนาะจ้ะ <laughs> เฮาสิดังไฟละจ้า บรรยากาศก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านยามมาแลงจ้ะพี่น้องประมาณห้าโมงเนี่ยจ้ะก็สิออกแบบมืดๆครึ้มๆเนี่ยจ้ะ เพราะว่าตะเวนใกล้สิตกดินแล้วบ่แม่นว่าฝนบ่บ่แม่นว่าฝนสิตกเด้พี่น้อง ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วจ้ะ ถ้ามันใหญ่หลายเฮาก็ สิทุบออกนะให้มันเป็นน้อยๆเอา ใส่บ่หลายจ้ะเพราะว่าเฮา โอ้โอ้เตาเฮาก็สิรู้แล้ว ดังแล้วนะเราก็ต้องหาไม้ออยไฟมันพร้อมเด้อจ้ะ หาไม้น้อยๆเศษไม้น้อยๆมาออยไฟกันแล้วซะเจียวก็สิเอาไม้เนี่ยจ้ะเราสิถากๆออกเป็น เศษน้อยๆเอาจ้ะ ถ้าว่ามีไม้ออยไฟมันก็สิติดยากเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้ออยไฟพร้อม ไปพี่น้องหลังจากที่เราดังไฟถ่าเรียบร้อยแล้วเราก็สิไปเด็ดผักนะจ๊ะแล้วก็ไปเก็บพริกพร้อมจะมาตำ สิเอามาใส่กับแกงเห็ดบดนี่ล่ะจ้ะไป เราก็สิหาเก็บเอาข้างสวนค่ะเนาะยอดสะไลจ้ะพี่น้องบ่ว่าพี่น้อง เคยเอาไปแกงใส่เห็ดหรือบ่ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่เจ้าเจียวเคยเอาแค่เอาไปใส่แกง แกงเขียดพี่น้องแกงเขียดแกงปลาแกงกบนี่จ้ะ บ่เคยมาใส่แกงเห็ดจักเทื่อบ่ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เราก็สิลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเราบ่มีผักใส่แกงเห็ดจ้ะ พวกเครือแบบนี้เราก็ย้านงูเงี้ยวเกี่ยวกับปอมคือกันเดะ ว้าย ป่าเด็ดเอาดีกว่าจ้ะ พี่น้องเก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผักก็สิมีประมาณนี้ นี่สิไปแล้วพี่น้องปะพอแล้วซ้ำนี้ก็ได้ ป้าพี่น้องเอ้ย มืดขามไวอะไร เดี๋ยวข้าง น้ำไว้ก่อนเด้อจ้ะ ตะเวนตกดินแม่นมืดแล้ว ไว้ว่าคักเฮ็ดหยังก็บ่ทัน นี่จ้ะข้าวเบื่อเฮาตำกันเลยจ้ะ อืมข้าวเบื่อเฮาโอ้ยเหี้ย ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้ะ แล้วก็แล้วก็ใส่เห็ดที่เฮาล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะใส่ลงไปแล้วจ้ะ เฮ็ดกินแบบเร่งรีบค่ะเพราะว่ามันมืดแล้ว เฮาปรุงไปพร้อมเลยเด้อจ้ะเฮ็ดจนมืดจนค่ำ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดช้าหรือว่าจั่งใดเด้อพี่น้อง ตะเว็นมันมืดไวไว นั่น มืดตื้อๆแล้วโพดโพคักเครื่องปรุงเราก็ใส่เกลือแป้งนัวลงไปเลยจ้ะ แค่นี้ล่ะเครื่องปรุงเรา ข้างนอกบ่ไหวแล้วพี่น้อง มันมืดแห้งแล้ว เราคิดว่าสิถ่ายข้างนอกแล้วให้มันแล้วไปเลย สรุปมืดไฟเราก็บ่มีอีกจ้ะ น้ำมาพดแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิใส่ผักลงไปเด้อจ้ะ แล้วมันมีใบผักอีตู่พร้อมจ้ะ สิใส่ลงไปจ้ะ แกงเห็ดเนาะ <laughs> สมกับอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวก็สิเฮ็ดหยังกินบ่หลายแบบนี้แหละ พอละเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ ข้าวเบื่อมันสุกเรียบร้อยแล้ว เราสิชิมก่อน อืม พอดีแล้วจ้ะ ปรุงลงเลยพี่น้อง ไปเลยจ้ะพี่น้อง อืม แกงเห็ดเฮา กลัวเห็ดแล้วจนมื้อจนค่ำเนาะพี่น้อง กินข้าวกัน ตะเวนตกดินนะ ถ้าได้มืดก็มืดไวคัก สาวบำบำไป กินหยอดสไลด์ให้ก่อนพี่น้อง อืม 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 บ่ขมเด้พี่น้อง บ่ค่อยขมปานใดจ้ะ หมากมันขมแห้งกว่าอีก ถ้าหมากมันเดี๋ยวเช้าเจียวกินหอนแทบบ่ได้เลยจ้ะ มันขมขมแห้งอะไร อืม สำหรับคลิปนี้สาวเจวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจากกระพาพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจวเด้อสวัสดีสบายดีจ้า มามืดมาขำพดวันนี้